จำได้นะครับว่ารัฐบาลจีนพยายามจะบอกว่าเงินหยวนนั้นจะต้องอ่อนเพื่อจะส่งเสริมการส่งออก รัฐบาลอเมริกาก็กดดันจีนว่าไม่ได้ คุณทำอย่างนี้เท่ากับคุณเอาเปรียบ เงินหยวนต้องแข็งขึ้น เพื่อจะสร้างความเท่าเทียมในการแข่งขัน จีนก็ต่อต้านมาตลอด แต่ว่าช่วงหลังนี้มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อมากยิ่งขึ้น เริ่มจะมีการเปลี่ยนเสียงเล็กน้อยครับ ตั้งข้อสังเกตครับว่านายกรัฐมนตรีเวินเจียเป่าพูดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจีนเมื่อเร็วๆนี้บอกว่าการแก้ปัญหาเงินเฟ้อราคาข้าวของแพงอาจจะต้องใช้วิธีการให้มีความคล่องตัวยืดหยุ่นในอัตราแลกเปลี่ยนมากขึ้นทันทีทันใดมีนักวิเคราะห์ บอกเลยครับว่านี่แปล
Should give the government the confidence to take more steps to mop up liquidity.
ว่า ผู้นำ จีนกำลังส่งสัญญาณว่าอาจ จะยอมให้
Beijing has already moved to soak up excess liquidity in the market,
เงินหยวนแข็งขึ้น รวดเร็วและ ด้วยเปอร์เซ็นต์ที่สูง
hiking bank reserve ratios for all lenders by fifty basis points on Wednesday.
กว่า ที่ผ่านมาก็ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าจีนเนี่ยสั่ง เข้าน้ำมันเยอะมาก
In some cases, like the Bank of China,
สั่งเข้าสินค้าเกษตรถั่วเหลืองก็ไม่น้อยแร่สำคัญสำคัญก็สั่งเข้าการสั่งเข้านั้นถ้าหากเงิน
As a hundred basis points.
หยวนแข็งขึ้น เนี่ย
But economists point out that reserve requirement ratios are already at excess capital.
จะทำให้ค่าใช้ จ่าย เงินที่ต้อง เสียกับการสั่ง วัตถุดิบต่างๆเหล่า
This means tightening is likely to come in the form of rate hikes or yuan appreciation.
นี้ น้อยลง จะทำให้ ราคาสินค้าในประเทศถูกลง ฉะนั้น
Arnold Gay, Reuters.
ตามให้ดีนะครับว่าเงินหยวนนั้นต่อไปนี้เนี่ย
Latest economic data from China surprised mildly to the downside
จะแข็งขึ้นและ ใคร ที่
after an unexpected rate hike earlier in the week led to talk of an overheated economy.
มีหน้าที่อาชีพ ในการติดตามอัตราเงินหยวนแล้วก็ผมบอกได้ เลยครับว่าจากนี้ไป
China's third quarter G D P slowed to nine point six percent
เงินหยวนจะแข็ง ขึ้นในอัตราที่รวดเร็วก
and inflation was in line with expectations.
ว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ผมย้อนกลับไปดูครับตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วเนี่ยเงินหยวนแข็งขึ้นเป็นระยะระยะ
September inflation rose three point six percent to a twenty-three month high.
ถึงวันนี้ อัตราแลกเปลี่ยนผมไปตรวจสอบดูแล้วครับว่าเงินหยวนคือ หกจุดห้าสองห้าห้า
But the price increases were not broad-based.
ต่อหนึ่งเหรียญ
Prices rose eight percent year-on-year, but core non-food inflation slowed to one point four percent.
สหรัฐทั้งหมดนี้ก็แปลว่าเพิ่มมาประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงประมาณหนึ่งปีที่ผ่าน
Spokesman Sheng Laiyun says can be reached.
มา ถ้าสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เกือบหนึ่งปีก็แปลว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเงินหยวนแข็งขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นน้อยกว่าที่ผู้คนคาดหมายกันแต่หลังจากผมฟังเวินเจียเป่าและนักวิเคราะห์ของจีนที่พยายามจะบอกว่าปัญหา inflation ปัญหาเงินเฟ้อเป็นปัญหาใหญ่อันดับต้นๆที่รัฐบาลจีนต้องแก้ไขเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนนี่แหละครับจะเป็นตัวสำคัญก็แปลว่าจีนอาจจะต้องกลืนน้ำลายตัวเองหรืออาจจะต้องทำเพื่อที่จะอ้างได้ว่าเห็นไหมเมื่อโลกตะวันตกต้องการให้จีนให้เงินหยวนแข็งขึ้นก็จะทำให้ดูจริงๆแล้วแก้ปัญหาตัวเองแต่ว่าจะไม่บอกอย่างนั้นจะบอกว่าทำทั้งหมดนี้เพื่อให้ตลาดโลกได้เห็นว่าจีนพร้อมจะร่วมมือแต่เอาเข้าจริงๆคือปัญหาเงินเฟ้อปัญหาข้าวของแพงนี่แหละครับจะกดดันให้จีนต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำมาตลอด